ตอนนี้ก็มาทำไอ เหยื่อไอ ชบาตกกระดองนะฮะตอนนี้ซื้อมา15 เหรียญ มันแพงอ่ะหาซื้อไม่ได้เราต้องการใช้แค่ก้านนี้นะ ก้านตัวนี้นะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเวลาโดนหมึกกระดองเนี่ยมันไม่ค่อยอยู่หรอก มันไม่มีเงี้ยงไงมันเป็นอย่างนี้ มันไม่ค่อยอยู่ ก็ต้องเอาออก เอานี่ออกโดยการใช้ไฟลน ออกแล้วฮะ ทิ้ง เราต้องการใช้แค่ ก้านอันนี้นะ สีเขียวยางเนี่ยมีไม่มีก็ได้ แล้วแต่ชอบ ไอ้ดูยางล่อมันเนี่ยแล้วแต่ชอบส่วนมากผมก็จะใช้บ้างไม่ใช้บ้าง เราต้องการใช้นะของผมจะมีก้านอยู่2แบบที่ซื้อมามีก้านเล็กกับก้านใหญ่แต่ขอให้เป็นสแตนเลสเพราะว่า มันใช้ได้หลายครั้งกันสนิมไง กุ้งตัวใหญ่ก็ใช้ก้านยาวกุ้งตัวเล็กใช้ก้านเล็ก ก็เดี๋ยวตัวข้างล่างนี่จะมาใส่ ไอ้ตัวเบ็ด5ตาที่มีเงี้ยง นี่ผมก็ซื้อมาเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกัน ซื้อมา10มั้ง10อัน ถ้าจำไม่ผิดนะ10อัน ราคาก็ไม่ถูกนะเพราะว่าลง15 เหรียญอันละ มันติดหินบ่อยขาดหลุดง่าย
我就坐这靠到对面去，我和你自己，嘿嘿，嘿。
<laughs>
但是女生却说智源吃什么他也吃什么。随后三人一同来到餐厅，看着秀敏
ไอ้ก้านยาวใหญ่มันจะมีสีเขียวๆอย่างนี้มาเพื่อสะท้อนแสงให้หมึก มันจับไงแต่ว่าสำหรับผมเหยื่อสดนี่ผมไม่ชอบเคย สังเกตหลายทีผม มันไม่ค่อยจับอะ ด้วยความประสบการณ์จากที่มันสังเกตอย่างมันนะ ไม่มีดีกว่าผมเลยออกแล้วแต่ชอบถ้าชอบก็ไว้ได้ แต่ว่าผมเอาออกหมดเลย ขั้นตอนของผมก็คือใช้กาวกระดาษกาว เอามาแปะก่อน ตัดนิดเดียวพอนะ ให้มันพออยู่ ให้มันพอ ประคองอยู่ แล้วก็ตัวนี้ผมซื้อมาจากทอโป สามตา ไม่ใช่สามตาแต่ห้าตา ตัวเบ็ดห้าตา นี่มันจะมีเงี้ยง แบบนี้ เห็นเงี้ยงไหม เนี่ยพอวัดเข้าไปมันจะค่อยอยู่ไงถ้าเกิดแบบไม่มีเงี้ยงที่ตรงหมึกธรรมดา หมึกกระดอง <laughs> แม่งหลุด มันดึงออกเองได้ ผมก็จะเป็นสนองคำนองนี้ จะไว้ประมาณนี้ไม่สวยหรอกทำเองใช้งานง่ายๆให้มัน เน้นใช้งานนะฮะไม่เน้นสวย ไม่ใช่มืออาชีพ ก็ไม่รู้ไปหาซื้อได้ที่ไหน ก็บิวเอาเอง อาศัยจำ คนท้องถิ่นเขาตกก็ทำเองสวยๆผมก็จำเขามาแต่ว่าวิธีทำผมไม่รู้นะผมแค่บิวเอาเองเฉยๆของผม นี่เอาให้มันพออยู่ มันพออยู่แค่นี้เองพออยู่แล้วผมจะ ใช้กาว AB ผสมกันแล้วก็หยอดเข้าไปอยู่ตึ๊บเรียบร้อย ทรงนี้
也只是说他脾气差，因为秀敏的一句话，他就同学们早已从智源那知道秀敏才是约聘的那个，而且还是智源推荐进去的。秀敏还想继续骗下去，说自己也是 UK 集团的员工，只是智源升职比较快而已。这时，之前护着他的瑞芝率先对他发起了攻击，对他的说法产生了疑问。接着，旁边的女生就质问他，他既然是被熟人介绍进公司，还装模作样的传授自己面试技巧。秀敏根本无言以对。而接下来，瑞芝更是质问他为什么谎称和恩浩交往过。秀敏根本搞不明白失去联络的恩浩为什么会突然来同学会。为了掩饰内心的慌乱，他就说这都是小时候的事，想让大家别再提了。同学们现在才明白是秀敏一直在陷害智源，因为他一直给同学们说智源看透他的心，学他打扮，想要他的所有。
นิยม AB กาวนะฮะ AB กาวใช้ ไอ้กาวร้อนเอาไม่อยู่นะกาวร้อนนะใช้ AB กาวหรือกาวอเนกประสงค์ที่มัน Easy Pock อะ ผสมกัน ไม่รู้พอเปล่า ซื้อมาแค่2หลอด
我你
มีแต่ลมเฮีย ของจีน
五个，那我可以又买点又买点。
ผสมทีละครึ่งก่อน แล้วก็คน
你也要。
ใส่เลย
去买啊。
เรียบร้อยนะฮะ พอใช้งานได้ไม่สวยหรอก